สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยละกันนะครับ มาอยู่กับผมนะฮะ Money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันสำหรับวันนี้นะครับก็มาในของตัวแอป Happy Dummy นะครับ ก็ในของตัวแอปนี้นะครับผมเก็บถึง หมื่น coin แล้วนะครับ ก็คือข้างบนนี้นะครับ ที่สามารถเอาไปแลกเป็นเงินในของ True Money Wallet ก็ได้ หรือจะเป็นแลกในของเติมเงินเข้าเบอร์มือถือก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาแลกในของเติมเงินเข้ามือถือละกันนะครับ โอเคนะครับ ส่วนในของตัวแอป Happy Dummy นี้นะครับ ส่วนวิธีในการเล่นต่างๆ ก็ทุกคนน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะว่ามาเล่นกันยังไงนะครับ ก็ตามนี้นะฮะ ส่วนแรกเลยนะครับที่เราจะเล่นแล้วเราได้ coin ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องมาเล่นในของทัวร์นาเมนต์นะฮะ เราต้องมาเล่นในของทัวร์นาเมนต์นะครับ มันถึงจะได้ coin อันข้างบนนะ เอาไปแลกเงินนะฮะ ถ้าเราเล่นหมวดอื่นนะมันจะไม่ได้ แต่ถ้าจะได้คือได้ในของภารกิจที่เขาให้เราทำเท่านั้นนะครับ ก็คือภารกิจนี้เขาจะมีภารกิจให้เราทำแล้วก็เราจะได้รับ coin เอาไปแลกเงินนะครับ แต่ถ้าเราจะเล่นแล้วก็เอา coin ไปแลกเงินก็จะมีในของอ่าทัวร์นาเมนต์นะฮะ ก็คือตรงนี้กดเข้ามาก็จะมีในของอันนี้นะครับ เล่นแล้วก็ได้ coin นะครับอ่าสี่ร้อยนะครับ ก็ประมาณสามร้อยนั่นแหละนะครับ เอาไปแลกเป็นเงินบาทได้นะครับ หรือจะไปเล่นในของกิจกรรมของเขานะครับ ชนะรับไปเลย หนึ่งพัน True Money Wallet หรือชนะก็รับไป สองหมื่น coin ประมาณนี้ สองหมื่น coin ก็ประมาณ สองร้อย บาทนะครับ นี่นะครับก็จะมีนะ มันจะมีหมวดหมู่ของมันอยู่นะครับ ข้างบนนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมเล่นมาแล้วนะครับถึง หมื่น coin แล้วนะครับ ผมก็จะไปทำการแลกเลยนะ และในของตัวแอปนี้นะครับ ขอย้ำว่าทำฟรีนะ ผมเล่นฟรีนะครับ ผมไม่ได้เติมเงินหรือว่าลงทุนอะไรนะครับ เพราะว่ามันเล่นฟรีได้ ส่วนใหญ่นะครับที่เราจะมาได้เร็วแล้วก็ได้เยอะในของ coin ที่เอาไปแลกเงินก็คือได้จากการเชิญเพื่อนนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เมนูในการเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีให้เราทำการเชิญเพื่อนนะครับ นี่เมนูเชิญนะครับ ไลน์ Facebook นะครับ เชิญนะครับ กดเข้าไปแล้วก็คัดลอกลิงก์เอาให้เพื่อนไปทำการดาวน์โหลดแอป ส่วนรหัสแนะนำของทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ รหัสแนะนำนะ ถ้าเราอย่าเอารหัสแนะนำให้เพื่อนคนที่เราเชิญเขาใส่นะครับ ถ้าเขาใส่เขาก็จะได้ของรางวัลและเราก็จะได้รับ coin นะครับ เอาไปแลกเงินนะครับ คือคนที่เราเชิญน่ะเขาจะมีเมนูนะครับในการใส่รหัสแนะนำอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเขาใส่เราก็จะได้ coin เพื่อนคนนั้นก็จะได้รางวัลไปนะครับ ก็ถือว่า win-win กันทั้งสองฝ่ายนะครับ แล้วก็จะมีในของหมวดจับอันดับนะครับ ถ้าใครได้อันดับเยอะก็จะได้รับเงินรางวัลตามนี้ด้วยนะครับ เห็นปะก็จะมี coin นะบางครั้งก็จะได้เป็นในของอ่าของรางวัลต่างๆนะครับ หรือเป็นในของ True Money Wallet หรือจะเป็นในของอ่ามือถือโทรศัพท์อะไรประมาณนี้ ถ้าใครอยู่ในของอันดับตามที่เขากำหนดให้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการแลกเงินกันเลยนะครับ ผมก็จะไปแลกเงินนะ ส่วนการแลกเงินนะครับ ก็กดไปตรงที่เชิญนะครับ เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็มันจะมีคำว่าแลกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มันจะไม่เลื่อนเนาะให้เราเลื่อนมาเจอของตรงแรกนะครับ ก็กดไปที่ไปที่แลกกันเลยนะครับ นี่ครับกดมาแล้วนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีให้เราทำการแลกเป็นในของ True money Wallet ก็ได้ หรือจะแลกเป็นในของเติมเงินมือถือนะครับ นี่ถ้าเราจะแลกไปในของ True money Wallet ก็แลกตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจนถึง ห้าร้อย บาทเลยนะ ซึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทใช้คอยประมาณ หมื่น นะครับ หมื่นห้าพัน คอยนะ ผมมีประมาณ หมื่น นะครับ ก็ไม่สามารถแลกได้นะครับ นี่จำนวนการแลกนะครับ ก็มีอยู่ สิบสาม ครั้ง สิบเอ็ด ครั้ง เจ็ด ครั้งนะครับ เขามีเขียนไว้อยู่นะครับ นี่เลย แต่ว่าวันนี้ผมจะมาแลกในของเติมเงินมือถือนะครับ ผมจะเติมเป็นเติมเงินมือถือแลกเป็นอ่าในของ เอ ไอ เอส นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับในของเติมเงินมือถือ ห้าสิบ บาทนะครับ ก็เหลืออยู่ สิบ ครั้ง ห้าสิบ บาทก็คือใช้แค่ ห้าพัน คอยนะ ผมมีหนึ่ง หนึ่งหมื่นแล้วก็แลกได้ สอง ครั้งนะครับ แต่ว่าผม หนึ่งหมื่น ผมจะมาแลกในของ หนึ่งร้อย บาทนะ หนึ่งร้อย บาทเหลืออยู่ สอง ครั้งนะครับ ที่สามารถแลกได้นะครับ ส่วนเวลานะครับที่เราแลกหมดแล้วนะครับ และเราต้องรอนะครับ ว่าเขาจะเอามาเติมเงินให้เราแลกตอนไหนวันไหนนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ นี่เวลาประมาณ เก้าโมงหรือว่า สิบโมงนี่แหละ แล้วก็เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ เขาจะเอามาให้เราแลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาในการแลกตามนี้นะฮะ ก็คือถ้ามันหมดแล้วเขาจะเติมมาให้นะครับเนาะผมจะแลกไปในของ เอ ไอ เอส นะ มันก็จะมี ดี แท็ก แล้วก็ TrueMove ด้วยนะครับ ถ้าใครจะแลกก็ทำการใส่เบอร์ของเราเข้าไปได้เลยนะ ผมขออนุญาตใส่เบอร์สักครู่นะครับ พอทำการใส่เบอร์เสร็จแล้วนะครับ ก็เลือกที่เราจะแลกเลยนะ ผมจะเอา หนึ่งร้อย นะ เสร็จแล้วก็กดส่งไปได้เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดยืนยันถูกต้องนะครับ แล้วก็รอนะครับ พอเสร็จแล้วนะ แล้วก็รอมันโหลดนะครับ แลกปุ๊บก็ได้ปักนะ มันจ่ายไวนะครับ จ่ายทันทีนะครับ ก็รอให้มันโหลดนะครับ ตรงนี้ก็รอไปก่อน นี่โอเค นี่ครับบอกว่ายินดีด้วยคุณได้เติมเงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ เติมเงินเข้าเบอร์มือถือของคุณอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เราตรวจสอบอนุมัติคอยของคุณนะครับ นี่เรียบร้อยครับ และในตอนนี้คอยของผมก็หมดไปแล้วนะ เมื่อกี้ผมมีทั้งหมด หมื่น นะครับ ก็หายไปแล้วนะครับ ถูกหักไปละ และก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือผมเติมเข้าในของอีกเครื่องนึงนะฮะ ผมเติมเข้ามือถืออีกเครื่องนึงนะ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับ ผมเติมเข้าในของเครื่องนี้นะครับ นี่มันเข้ามาละ ข้อความนี่ครับ เข้ามาละ เห็นปะนี่คุณได้เติมเงินนะครับ นี่เวลานะครับ สิบห้านาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ ซึ่งเขายังแลกไม่หมดนะ ก็มีผมก็เลยมาแลกนะครับ แล้วก็นี่ครับยอดเงินคนเหลือนี่ เงินเข้าแล้วหนึ่งร้อยบาทเนี่ยที่ผมแลกไปหนึ่งร้อยบาท เข้ามาละ เข้ามาเลย ใหม่ๆสดๆเลยนะครับ ก็ถือว่า จ่ายเร็วมากนะครับแลกปุ๊บได้ปักเลยนะครับแต่ถ้าใครแลกเป็นในของ True Money Wallet อะต้องรอนะประมาณ สาม หรือว่า ห้า วันนะครับเขาเอารหัสเติมเงินมาให้เรา แต่ว่าแลกแลกเป็นในของ True Money Wallet มันจะมีในของค่าธรรมเนียมเนาะถ้าเราเอาไปเติมน่ะมันจะมีของค่าธรรมเนียมซึ่ง แพงนะครับนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนถ้าใครที่จะดูประวัติในการแลกเงินของเราก็จะดูข้างล่างนี้ตรงนี้ได้นะครับ ขอย้ำนะครับว่าในของตัวแอปนี้มันฟรีนะไม่มีการเติมเงินหรือว่าลงทุนนะเล่นฟรีๆนะครับถ้าอยากได้เร็วก็เชิญเพื่อนแนะนำเพื่อนนะฮะ ส่วนใครที่จะดูประวัติของเราก็สามารถดูได้นะครับดูที่บันทึกตรงนี้นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่เห็นปะเมื่อกี้ผมแลกไปนะครับ สิบห้านาฬิกาสิบสองอ่าสิบเอ็ดนาทีห้าสิบเก้าวิก็สิบสองนะก็เห็นปะเมื่อกี้มันขึ้นอ่า สิบห้านาฬิกาสิบสองนาทีก็คือโอ้โหยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยมันจ่ายแล้วนะครับ แล้วก็วันที่ผมแลกนะครับก็จะเป็นในของวันที่ยี่สิบสองนะฮะเดือนสองปีสองพัน ยี่สิบสองนะครับก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้โดยการกดลิงก์จากใต้คลิปมาเล่นด้วยกันได้เลยนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้แต่ถ้าใครที่อยากเล่นแล้วก็เอาไปแลกในของ True Money Wallet หรือจะเติมเงินมือถือก็มาทำด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปละกันนะครับเนาะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์และกดติดตามและก็รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money Page ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ